ที่ลพบุรีเนี่ยแต่ขณะนี้ปัญหาของลพบุรีก็คือเนื่องจากเราอยู่ท้ายน้ำนะครับเพราะฉะนั้นน้ำก็ไม่เพียงพอนะฮะประกอบกับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย มีการทำเกษตรอยู่บางส่วนด้วยนะฮะที่ต้องใช้น้ำเพิ่มขึ้นนะฮะตอนนี้ ที่สำรวจไปเนี่ย มีประมาณสักสามแสนกว่าไร่นะฮะในส่วนนี้เนี่ย ทางพวกเราก็มาช่วยกันวางแผนครับว่าจะทำยังไงให้ ในเรื่องของน้ำที่ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการอุปโภคบริโภคกับอีกส่วนหนึ่งก็คือน้ำที่เกี่ยวข้องกับการเกษตรเนี่ยให้ได้ใช้ไปอย่างพอดีกันนะฮะ ตัวสูบน้ำอย่างที่บอกครับที่ได้นำเรียนเนี่ยขณะนี้เพียงพอนะแต่ปัญหาอยู่ที่ว่ากำลังไปวางแผนในเรื่องของรอบของการใช้น้ำนะครับให้เกิดความสมดุลระหว่างน้ำเพื่ออุปโภคบริโภคกับน้ำเพื่อการเกษตรเพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบ เกิดความเสียหายกับพี่น้องเกษตรกรที่ได้ปลูกข้าวไปในช่วงต้นไปด้วยนะฮะวันนี้ก็เลยมาดูพื้นที่กันนะฮะดูพื้นที่เสร็จปุ๊บ วางแผนเรื่องของการสูบน้ำเสร็จเรียบร้อยตอนนี้ต้องไปวางแผนในเรื่องของการรักษาวินัยในการแบ่งปันน้ำรอบน้ำที่ทางชลประทานเขาได้วางไว้เนี่ยขณะนี้ได้รับความกรุณาจากทางฝ่ายปกครองก็ดีหรือว่า กลุ่มผู้ใช้น้ำเนี่ยจะเข้าไปช่วยเราบริหารนะครับคือพูดง่ายๆก็คือแบ่งปันน้ำกันใช้ตามรอบที่ทางเรากำหนดไว้เนี่ยอันนี้ก็เชื่อว่าจะสามารถคลี่คลายได้นะฮะอีกประเด็นหนึ่งที่ตอนนี้เป็นปัญหามากๆก็คือน้ำที่ใช้ในการอุปโภคบริโภคในการผลิตประปาในพื้นที่ของอำเภอเมืองก็ดีในอำเภอบ้านหมี่เนี่ยนะครับน้ำที่สูบมาเนี่ยนะครับจาก ต้นประตูที่มโนรมเนี่ยนะครับ เมื่อคืนนี้ไปถึงที่บริเวณแถวบ้านหมี่แล้วนะฮะก็คาดว่านะครับ ภายในพรุ่งนี้เนี่ยน่าจะข้ามประตูไปได้นะครับก็จะช่วยไปแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำหรือการผลิตน้ำที่อยู่ในเขตอำเภอเมืองกับที่บ้านหมี่ได้ครับ
ครับสำหรับวันนี้ก็ได้ลงพื้นที่กับผู้ว่าราชการจังหวัดกับทางชลประทานนะครับ แล้วหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องน้ำวิกฤตในคลองชัยนาทป่าสัก ซึ่งมีจากได้ข้อมูลจากผู้ว่าเนี่ยก็แบ่งประเด็นปัญหากับการผู้ใช้น้ำอยู่สองส่วน คือเกษตรกร คือชาวนาชาวไร่ที่อยู่ใกล้บริเวณนั้นที่ทำนาในช่วง เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเขาได้มีการทำนาเพราะว่า มรสุมฤดูร้อนเข้ามาขณะเดียวฝนตกชุกชาวนาก็ใช้โอกาสนั้นน่ะ ทำการทำนานะครับขณะเดียวกันปัจจุบันนี้เกิดปัญหา เกิดปัญหาจากอะไรก็คือณฝนทิ้งช่วง ข้าวที่เขาปลูกไปแล้วเนี่ยที่เขาหว่านไปแล้วเนี่ยกำลังขึ้นต้นขณะเดียวกันเนี่ยจำเป็นต้องใช้น้ำไปหล่อเลี้ยงเขาก็มีการสูบน้ำท่านผู้ว่าก็รู้ว่าปัญหานี้ ต้องอารมณ์อร่วยกันแบ่งปันกันระหว่างผู้บริโภคคือน้ำประปา น้ำประปาเนี่ยมีอยู่เจ็ดแห่งใหญ่ๆของชัยนาทป่าสักเนี่ยนะครับไล่ไปตั้งแต่บ้านหมี่โคกสำโรงหนองม่วงใช้น้ำนี้แล้วก็ไปทางอำเภอเมืองของจังหวัดลพบุรีแล้วก็วิ่งไปยังทางหนองโดนเข้าลำน้ำเนี่ยมีระยะทางหนึ่งร้อยสามสิบสองกิโลเมตร มีทั้งประปาท้องถิ่นประปาภูมิภาคท่านเข้าใจดีประชาชนก็มีการสื่อสารให้ประชาชนในเรื่องของแบ่งปันจัดรอบเวรการสูบน้ำอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องดีของ ฝ่ายบริหารระดับจังหวัดนะครับรวมทั้งจังหวัดใกล้เคียงด้วยก็ต้องขอขอบคุณนะฮะที่ทางสายทางด้านของทางราชการเองให้ความสำคัญแล้วกลับมาแก้ปัญหาแล้วก็เป็นตัวประสานให้นะครับส่วนอนาคตข้างหน้า ประเด็นในเรื่องของการทายฐานะที่จะต้องแก้ระยะยาวในเรื่องของน้ำคลองชัยนาทป่าสักเนี่ยต้นกำเนิดของ คลองชัยนาทป่าสักหรือประตูน้ำมโนรมต้องอาศัยแม่น้ำเจ้าพระยาครับ แม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยตอนนี้ได้รับน้ำจากแหล่งใหญ่ๆคือเขื่อนภูมิพลส่งมานะครับเขื่อนสิริกิติ์ด้วยส่งมาเจอกันที่ปากน้ำโพหรือ ปากน้ำโพหรือปากน้ำโพนะครับน้ำทั้งหมดก็ไหลเป็นแม่น้ำเจ้าพระยา ประเด็นที่จะเกิดขึ้นเนี่ยคาดว่าแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยคงจะมีปัญหาเรื่องน้ำแล้วครับ น้ำจากเขื่อนภูมิพลมั่งภัยแล้งมั่งเรื่องการทำเขื่อนระบบการทำเขื่อนที่มีคุณภาพของต้นน้ำเนี่ยจะทำให้น้ำคลองชัยนาทป่าสักกระทบต่อหนึ่งคน ทางจะจังหวัดตากนครสวรรค์อุทัย แล้วก็ชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองไล่ไปจนถึงอยุธยานะครับอันนี้ได้รับแน่นอนโดยเฉพาะลพบุรีของผมเนี่ย ใช้น้ำจากคลองชัยนาทป่าสักผ่านประตูน้ำมโนรมวิธีแก้ ก็คือต้องหาแหล่งน้ำดิบใหม่ อันอันดับอันดับที่หนึ่งเลยก็คือ ต้องของบประมาณสนับสนุนจากทางภาครัฐนะครับ จะเป็นงบห้าแสนล้านที่กำลังจะพูดคุยกันในวันพรุ่งนี้ เอามาทำประปาภูมิภาค โดยมาทำบ่อบาดาล เป็นบ่ออ่าเป็นการ หาน้ำแหล่งต้นทุนเพิ่มขึ้นนะครับหรือจะ ในส่วนของทำแก้มลิงในการขุดลอกคลองบึงทั้งหลายที่มีอยู่ในเขตพื้นที่ที่เรามีอยู่แล้วเช่นของทหาร สี่ห้า บ่อจะขอในส่วนของผู้ว่าเองก็จะทำแก้มลิงด้วย แล้วก็จะขอในเรื่อง อ่าให้ทางพื้นที่เนี่ยทางเจ้าของบ่อเนี่ยโอนให้ทางชลประทานชลประทานจะได้ตั้งงบประมาณ งบประมาณนี้ก็จะมาทำบำรุงดูแลคันสันเขื่อนแล้วก็การสูบน้ำเข้าไปเก็บไว้อันนี้ก็เป็นทางออกของทางผู้ว่าราชการจังหวัดซึ่งผมก็เห็นดีด้วยครับซึ่งวันพรุ่งนี้ถ้ามีโอกาส ก็จะนำเสนอต่อสภา นะครับต่อคณะรัฐมนตรีที่มาเสนอในเรื่องเกี่ยวกับการกู้เงินห้าแสนล้านในการลงทุนทางด้านเศรษฐกิจแล้วในเรื่องของสังคมที่จะมีการพูดคุยในสภาวันพรุ่งนี้ สำหรับปัญหาของประตูน้ำมโนรมปัจจุบันนี้ตั้งแต่ปีห้าแปดเป็นต้นมาแล้วก็ขยับมาเรื่อยๆต้องใช้เครื่องสูบน้ำ เพราะเนื่องจากว่าแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ย ต่ำกว่าประตูน้ำมโนรมหรือคลองชัยนาทป่าสักการส่งน้ำแบบกราวิตี้เนี่ยเอาน้ำจากที่สูงลงไปที่ต่ำอย่างแรงโน้มถ่วงของโลกเนี่ยนะค่อนข้างทำไม่ได้แล้ว การแก้ปัญหาที่จะให้คลองชัยนาทป่าสักมีน้ำได้เนี่ยก็คือต้องตั้งเครื่องสูบน้ำต้องเสียค่ากระแสไฟฟ้า เสียกระแสค่าไฟฟ้าปีเดือนหนึ่งประมาณ ห้าหก ล้านโดยชลประทานตั้งงบให้แล้วสูบน้ำหลายๆเครื่องปัจจุบันสิบสองเครื่องเนี่ย โดยทำคันกั้นแล้ว สูบน้ำข้ามไปส่งน้ำไปหนึ่งร้อยสามสิบสองกิโลเมตร ค่าใช้จ่ายสูงมาก ปัจจุบันนี้ทางชลประทานกำลังตั้งของงบมาเพื่อทำเครื่องสูบน้ำ ให้มันมีคุณภาพมากขึ้น ระดับน้ำเครื่องที่ตั้งอยู่ให้มันต่ำแล้วมีการสูบน้ำได้มากขึ้นต้นทุนของกระแสไฟฟ้าต่ำขึ้นใช้เทคโนโลยีสูงขึ้นแต่เป็นการลงทุนครั้งเดียวแต่สามารถเซฟค่ากระแสไฟฟ้าได้ มวลน้ำที่เข้าไปอยู่ในคลองชะนาดป่าสัก จะได้น้ำมากกว่าอันนี้ผมเห็นดีด้วยครับก็จะเสนอส่วนนี้เข้าสู่สภาให้พิจารณาอีกทีกำลังขอรายละเอียดเอกสารทางด้านวิชาการ เพื่อผลักดันเรื่องนี้ครับ เนี่ยเรื่อง